ยังเหนื่อยแน่นอนครับปีหน้าออกมาอัปเดตสถานการณ์หลังจบโปรแกรมการทดสอบอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับมาร์ค มาร์เกซกับการพัฒนา อาร์ ซี สอง สาม วี ที่จะใช้ลงทำการแข่งขันนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่ดูเหมือนว่าแฟนๆของ Honda นั้นยังต้องเหนื่อยใจแน่นอนเลยนะครับกับทิศทางในการพัฒนารถและความคืบหน้าในการพัฒนารถนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาเครื่องยนต์การพัฒนาการถ่ายเทพละกำลังนะครับรวมไปถึงการพัฒนาการยึดเกาะที่ล้อหลังของ อาร์ ซี สอง สาม วี ที่มาร์ค มาร์เกซนั้นก็ยืนยันเลยนะครับว่ามันไม่มีความก้าวหน้ามากสักเท่าไหร่เลยนะครับและ Honda ยังต้องทำงานหนักกันอย่างแน่นอนเลยนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็ยังไม่มีการ confirm นะครับว่าในเวลานั้นมาร์ค มาร์เกซจะยังอยู่พัฒนา อาร์ ซี สอง สาม วี ต่อหรือเปล่านะครับแต่มาร์ค มาร์เกซก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองแล้วนะครับว่าตอนนี้ในหัวของมาร์ค มาร์เกซนั้นมีแผนกับอนาคตของตัวเองอยู่สามแผนนะครับและสามแผนที่ว่านี้มันก็ยังมีเวลาให้คิดต่อนะครับว่าจะทำแผนไหนนะครับและจะออกมาประกาศเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเมื่อไหร่ครับผมโดยช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมาหรือว่าช่วงบ่ายของการทดสอบมาร์ค มาร์เกซนั้นได้มีการลองขับขี่รถตัว prototype หรือว่ารถที่จะใช้ลงทำการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับและคอมเมนต์ของทางมาร์ค มาร์เกซฮวนเมียรวมถึงนักแข่งทดสอบอย่างสเตฟานเบรดเดลนั้นก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับโดยก็มีการคอมเมนต์นะครับถึงเครื่องยนต์การถ่ายเทพละกำลังแล้วก็เครื่องของการยึดเกาะที่ล้อหลังของ อาร์ ซี สอง สาม วี ที่จะใช้ในปีหน้านั่นเองครับและมาร์คก็ยังเปิดเผยนะครับว่าเครื่องยนต์ที่จะใช้ลงทำการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นั้นมันก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างหรือจะสร้างสไตล์ในการขับขี่ที่มันให้ความรู้สึกที่ดีขึ้นเลยครับแบบนี้ก็ไม่รู้ว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นจะยังอยู่ Honda ต่อหรือเปล่านะครับโดยการตัดสินใจของมาร์ค มาร์เกซนั้นก็จะตัดสินใจหลังที่จบการแข่งขันที่ประเทศอินเดียและรวมไปถึงที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแฟนๆของมาร์ค มาร์เกซนั้นก็ต้องมารอติดตามนะครับว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นจะเอายังไงครับกับอนาคตของตัวเองนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาร์เกซนั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าการทดสอบในครั้งนี้ผมยังไม่อยากที่จะฟังความเห็นของคนอื่นก่อนที่จะอยากลองขับรถด้วยตัวเองครับและก็ต้องมาดูครับว่าความรู้สึกของรถต้นแบบนั้นมันจะเป็นยังไงครับตอนนี้ความคิดของผมกับปัญหาของ อาร์ ซี สอง สาม วี นักแข่งทั้งหมดนั้นที่ได้ลงทำการทดสอบมีปัญหาไปในทิศทางเดียวกันครับแต่ในพอช่วงบ่ายของการทดสอบนักแข่งแต่ละคนนั้นก็มีการตั้งค่ารถที่แตกต่างกันไปครับทีมงานของ Honda ยังต้องทำงานกันอย่างหนักแน่นอนครับในฤดูกาลหน้าส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของการถ่ายเทพละกำลังรวมไปถึงการยึดเกาะที่ล้อหลังยังต้องเป็นปัญหาหลักแน่นอนครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ส่วนการตัดสินใจอนาคตของผมมันอาจจะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้ครับนั่นก็คือหลังจากที่จบการแข่งขันที่ประเทศอินเดียและประเทศญี่ปุ่นแต่ตอนนี้ผมมีแผนเกี่ยวกับอนาคตของผมอยู่ในหัวถึงสามแผนด้วยกันครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะคิดถึงอนาคตของผมตอนนี้ผมกำลังโฟกัสกับการทำงานของผมครับและแบบแผนที่อยู่ในหัวของมาร์ค มาร์เกซทั้งสามแบบนะครับมันก็มีกระแสข่าวออกมานะครับและมีการคาดเดาไปต่างๆนานาโดยผมจะหยิบยกสามแบบนี้นะครับที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าแผนแรกเลยนะครับมาร์ค มาร์เกซนั้นอาจจะยังอยู่กับ Honda ต่อไปนะครับส่วนแผนที่สองก็คือมาร์ค มาร์เกซนั้น ย้ายไปอยู่กับน้องชายนะครับนั่นก็คือเกรซินี่ดูคตินะครับและแผนที่สามนะครับที่มีกระแสข่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเลยก็คือมาร์คจะมีการซื้อทีมเกรซินี่นะครับแล้วก็ไปขี่กับน้องชายนะครับก็เรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างจะรวยมากๆเลยนะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆหน่อยนะครับตอนนี้ช่องของผมถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ